ชาวลัคนาราศีกันย์ ดวงชะตาของคุณในระยะนี้นะคะ มักจะเจอกับความท้าทายใหม่ๆค่ะ หรือมีเรื่องราวบางอย่างเข้ามาทดสอบชะตาชีวิตของคุณเป็นอย่างมาก ชาวกันย์จึงจำเป็นที่จะต้องมีจิตใจที่มั่นคงและเข้มแข็งนะคะ รวมไปถึงต้องมีความหนักแน่นในความรักความสัมพันธ์ จึงจะสามารถผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้ด้วยดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ อาจจะได้เจอเหตุการณ์ที่ทำให้คุณเกิดความกังวลและบั่นทอนจิตใจของคุณค่ะ ซึ่งบางเรื่องนั้นมันก็มีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับการงาน การเงินและความรักความสัมพันธ์เป็นไปได้ทั้งหมดนะคะ แต่อย่างไรก็ตามในระยะเดือนกันยายนนี้ก็มีหลายเรื่องเช่นกันที่ทำให้คุณใจชื้นใจฟูขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ มันอยู่ที่จิตใจของตัวคุณว่าจะมองเรื่องราวเหล่านั้นอย่างไร สมัยจึงอยากจะเตือนกันตั้งแต่ต้นคลิปนะคะว่า ถ้าจิตใจของชาวลัคนาราศีกันย์ไม่หนักแน่นพอ มีเกณฑ์ไขว้เขวง่าย ก็อาจจะทำให้เรื่องราวต่างๆ มีเกณฑ์แปรปรวนเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางกันไปได้ค่ะ ในช่วงนี้ดวงดาวหลายดวงได้ทำการโคจรยกย้ายราศีไม่ว่าจะเป็นดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์ ดาวพระอาทิตย์และดาวพระอังคาร เมื่อดาวได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมันก็เหมือนลมเปลี่ยนทิศค่ะ จากที่มันเคยอยู่ในจุดเดิมตำแหน่งเดิม ชะตาชีวิตของคุณก็อยู่ในทิศเดิมๆค่ะ ตอนนี้ดาวมีการโคจรยกย้ายใหม่แล้ว ชะตาชีวิตของคุณก็ได้ย้ายมาทิศใหม่ค่ะ ดังนั้นหลายสิ่งหลายอย่างมันก็จะส่งผลทำให้ตัวคุณได้เจอกับการเปลี่ยนแปลง บางคนได้รับการเปลี่ยนแปลงที่ดีบางคนได้รับการเปลี่ยนแปลงที่ร้าย ก็ย่อมแตกต่างกันไปตามพื้นดวงชะตาด้วยนะคะ ถ้าเราจะพิจารณาในแง่มุมของการทำงาน การงานของชาวลัคนาราศีกันย์ในระยะก่อนหน้านี้ หลายสิ่งหลายอย่างมันอาจจะไม่เป็นไปอย่างใจที่คุณคิดค่ะ ไม่เป็นไปตามความคาดหวังของคุณ ซึ่งอาจจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์มีเกณฑ์การเบื่อหน่าย หรือบางครั้งนะคะ ชาวกันย์อาจจะรู้สึกอิ่มตัวกับงานที่ทำก็ได้ รู้สึกว่าทำงานไปก็มีความเซ็งไม่คืบหน้า หรือย่ำอยู่กับที่อยู่เหมือนเดิม ชาวลัคนาราศีกันย์หลายๆคนหลายๆท่าน ก็อาจจะเบื่องานเนื่องจากตัวของบุคคล ในองค์กรในหน่วยงานของคุณอาจจะเจอกับคนอิจฉาริษยา เจอกับคนที่คอยกลั่นแกล้งใส่ร้ายป้ายสี หรืองานของชาวลัคนาราศีกันย์อาจจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน อย่างเช่นคำสั่งการยกย้ายกระทันหัน ทั้งหมดทั้งมวลนี้ส่งผลทำให้คุณเกิดความอิ่มตัวหรือความเบื่อหน่ายทางการงานค่ะ แต่ในระยะนี้นะคะโดยเฉพาะในเดือนกันยายนนี้ที่ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณได้ทำการโคจรยกย้ายถึงสองครั้งในเดือนกันยายนจะส่งผลทำให้มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาท้าทายการงานของชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ และตัวคุณนะคะก็จะมีไอเดียมีแนวคิดใหม่ๆที่จะสามารถเอามาปรับใช้ในงานที่คุณทำได้เป็นอย่างดี ชาวลัคนาราศีกันย์มีเกณฑ์จะพบเจอกับสิ่งใหม่ๆเจอกับโอกาสใหม่ๆซึ่งบางครั้งสิ่งใหม่ตรงนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์ได้เกิดเป็นช่องทางในการทำเงินก็ได้ ซึ่งสมัยก็มองว่า สิ่งใหม่ตรงนี้มันอาจจะมาจากงานอดิเรกมาจากความชอบส่วนตัวของคุณแล้วคุณสามารถเปลี่ยนสิ่งเหล่านั้นมาเป็นรายได้มาเป็นช่องทางในการหาเงินค่ะ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์ที่ชาวลัคนาราศีกันย์จะสามารถหยิบจับแล้วทำได้ดี ชาวกันย์ต้องโฟกัสในงานของออนไลน์หรืองานที่เกี่ยวข้องกับ passion นะคะ ระยะนี้ดวงชะตาของคุณมักจะถูกโฉลกกับสิ่งเหล่านี้ ซึ่งลักษณะนิสัยของชาวลัคนาราศีกันย์นั้นเป็นคนที่สมองดีค่ะ เป็นคนที่วางตัวดีมีการพูดการจาที่ดีวาทศิลป์ดีจะทำให้ตัวคุณนั้นได้เจอลู่ทางพิเศษหรือลู่ทางใหม่ๆในการทำงานในการทำเงิน ระยะนี้ชาวลัคนาราศีกันย์มีเกณฑ์จะเจอกับผู้ที่มีประสบการณ์หรือผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้วยนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่คุณจะได้รับโอกาสได้รับคำแนะนำจากคนรอบข้าง และเป็นช่วงที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเมตตาและผลักดันเป็นอย่างดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์คะ บางคนได้ก่อเกิดอาชีพเสริมได้ก่อเกิดอาชีพพิเศษในช่วงเดือนกันยายนนี้ด้วย ส่งผลทำให้การเงินของคุณมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น เรามาพิจารณาต่อกันที่ด้านการเงินการทองนะคะ อย่างที่สมัยได้บอกไปว่า งานพิเศษงานใหม่ๆจะได้บังเกิดขึ้นต่อตัวคุณ ในช่วงที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีกันย์อาจจะมีเกณฑ์การหมุนเงินไม่ทันหรือเกิดการติดขัดต้องไปกู้หนี้ยืมสินคนใกล้ตัวไม่ว่าจะต้องไปกู้เพื่อนหรือญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัว ซึ่งบางครั้งนะคะจะพูดได้เลยว่าการเงินของคุณค่อนข้างตึงมือค่ะสำหรับช่วงที่ผ่านมา แต่ณเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้หลายสิ่งหลายอย่างจะเปลี่ยนไป จะมีการพลิกสถานการณ์พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ว่าได้ จากเดิมที่คุณเคยขอความช่วยเหลือจากคนอื่นกลับกลายเป็นว่าคนอื่นมาขอความช่วยเหลือจากคุณคุณจะเป็นที่พึ่งพาของคนรอบข้างได้เพราะการเงินของคุณขยับดีขึ้นค่ะ ด้วยอาชีพเสริมอาชีพใหม่ๆที่คุณเข้ามาหยิบจับทำหรือเป็นช่องทางรายได้ใหม่ๆของตัวคุณนั้นจะส่งผลทำให้การเงินของชาวลัคนาราศีกันย์มีความคล่องตัวมากเป็นพิเศษ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะมีโอกาสที่คุณจะได้โชคได้ลาภด้วย ชาวลัคนาราศีกันย์จะสัมผัสได้เลยค่ะ ว่าการเงินของคุณนั้นจะสามารถมีเก็บมีออมมีกินมีใช้ คนที่สังเกตเห็นได้ชัดคือคนที่ทำธุรกิจการค้านะคะ จะมองภาพรวมได้ดีกว่า คุณจะเห็นถึงความสะพัดทางการเงิน ซึ่งมันก็มีทั้งพัดเข้าและพัดออกเป็นธรรมดาค่ะ แต่อย่างไรก็ตามอย่างที่สมัยได้บอกไปสามารถที่จะเจียดและเก็บออมได้ จนทำให้คุณมีเงินก้อนโตในอนาคต ชาวลัคนาราศีกันย์หลายๆคนหลายๆท่านอยู่ในช่วงของการลงทุนร่วมหุ้น หรือการริเริ่มกิจการใหม่ๆ ก็ต้องบอกว่าระยะนี้เป็นช่วงที่คุณลงหลักปักฐานได้ค่ะ ถ้าร่วมทำกันกับคนรักคู่รักก็มีโอกาสที่จะคืบหน้าและสำเร็จเป็นอย่างดี ถ้าร่วมกันกับเพื่อนญาติพี่น้อง ก็ต้องคอยเช็คบัญชีหรือตรวจสอบความถูกต้อง และพยายามดูเอกสารให้รอบคอบ จะได้ไม่มีปัญหาตามมาในภายหลังค่ะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ ชาวลัคนาราศีกันย์นั้น เป็นคนที่มีรอยยิ้มที่สดใส เป็นคนที่มีวาทศิลป์ดีค่ะ เพราะฉะนั้นท่านที่ยังโสด มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะ ที่จะดึงดูดเพศตรงข้ามได้มากขึ้น ไม่ว่าคุณจะไปจีบไปชอบใครก็มีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์ หรือบางครั้งนะคะ คุณไม่ได้จีบไม่ได้ชอบไม่ได้แอบมองใคร ก็มักจะมีผู้คนเข้ามาอยากรู้จักคุณ เข้ามาทำความรู้จักเข้ามาพูดคุย อยากจะสานสัมพันธ์กับคุณค่ะ ส่วนชาวลัคนาราศีกันย์ท่านที่มีคู่ ช่วงนี้ก็นับว่าเป็นจังหวะที่ตัวคุณมีเสน่ห์เป็นอย่างมาก ต้องรู้จักหักห้ามใจ ต้องรู้จักเว้นระยะห่างให้ดีนะคะ แค่เพียงว่าคุณได้ไปใกล้ชิดกับใครแค่ชั่วครั้งชั่วคราว อาจจะทำให้คนคนนั้นคิดไกลคิดเกินเลยค่ะ ด้วยความที่ตัวคุณมีเสน่ห์ยิ้มสวย ยิ้มน่ารักร่าเริงแจ่มใส มันอาจจะทำให้คนอื่นคิดไปในเชิงอื่นก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นการวางเนื้อวางตัวเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ และต้องระมัดระวังปัญหานะคะสำหรับท่านที่มีคู่ มันอาจจะกระทบต่อความสัมพันธ์ของคุณและคู่ หรือกระทบกับครอบครัวของคุณก็เป็นไปได้ ในด้านของสุขภาพนะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์ ในช่วงนี้ท่านที่มีโรคประจำตัว ไม่ควรที่จะละเลยตามคำนัดของแพทย์หรือหมอค่ะ และต้องพยายามปฏิบัติตัวตามแพทย์และหมอสั่งให้ดีนะคะ อย่าชะล่าใจ ท่านที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีอยู่แล้วก็ควรที่จะดูแลอาหารการกินหมั่นออกกำลังกายเป็นประจำ พักผ่อนให้เพียงพอ อย่าประมาทในการดำเนินชีวิตค่ะ โรคระบาดที่อาจจะเกิดขึ้นตามฤดูกาลไม่ว่าจะเป็นโรคไข้เลือดออกท้องเสียท้องร่วงก็ยังต้องระมัดระวังอยู่นะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์ท่านใดที่มีเกณฑ์การเดินทางบ่อยครั้ง ก็อยากจะให้เช็ครถเช็คราเช็คยวดยานพาหนะก่อนใช้งานทุกครั้งไปค่ะ เพื่อความรอบคอบและความปลอดภัยของตัวคุณเองและคนที่คุณรัก ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวลัคนาราศีกันทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ